กรังด์ปรีซ์ มอเตอร์สปอร์ต จับมือ ฮอนด้า สานต่อความมัน ฮอนด้า วันเมคเรซ ปีที่ 4 เพิ่มความสดใหม่ด้วยระบบเกียร์และ ฮอนด้า กรังด์ปรีซ์ มอเตอร์สปอร์ต โดยบริษัท กรังด์ปรีซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มหาชน ผู้จัดการแข่งขันชั้นนำของเมืองไทย จัดงานแถลงข่าวการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ ฮอนด้า วันเมคเรซ 2024 เพิ่มความสดใหม่ด้วยการอัปเกรดรถแข่งสู่เกียร์ธรรมดา คอนเฟิร์มความเร็วเพิ่มขึ้น โดยแชมป์ประจำปีคว้าสิทธิ์สัมผัสประสบการณ์ล้ำค่า เข้าร่วมแข่งขันในประเทศญี่ปุ่นแบบฟรีๆ พร้อมเสิร์ฟความเร้าใจด้วย ฮอนด้า คลับ เอาใจสาวก วี-เทค หัวใจมอเตอร์สปอร์ต ยึดสังเวียนระดับโลก สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต และสตรีทเซอร์กิตสุดเจ๋ง สงขลา สตรีท เซอร์กิต ดวลทั้งสิ้น 8 สนาม 4 อีเวนต์ เปิดฉากสนามแรก 6-9 มิถุนายนนี้ กรังด์ปรีซ์ มอเตอร์สปอร์ต โปรโมเตอร์ความเร็วยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย จัดงานแถลงข่าวประกาศสานต่อความมันรถยนต์ทางเรียบ ฮอนด้า วันเมคเรซ 2024 ถือเป็นการเดินหน้าระเบิดความมันเป็นปีที่ 4 ติดต่อกันอย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้ความร่วมมือจากผู้สนับสนุนหลักอย่างล้นหลาม ในงานแถลงข่าวนายอโณทัย เอี่ยมลำเนา ในฐานะประธานจัดการแข่งขัน ฮอนด้า วันเมคเรซ เปิดเผยถึงความสดใหม่ในฤดูกาลนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามา โดยมีผู้บริหารจากบริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทย จำกัด บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ จำกัด บริษัท วีควิก จำกัด บริษัท ฮอนด้า แอ็กเซส เอเชีย แอนด์ โอเชียเนีย จำกัด บริษัท ริชไวท์ มาร์เก็ตติ้ง จำกัด บริษัท โยโกฮาม่า ไทย เซลส์ ประเทศไทย จำกัด บริษัท S63 โปรเจกต์ จำกัด และบริษัท BK Racing Plus จำกัด เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ฮอนด้า วันเมคเรซ 2024 นับเป็นการแข่งขันฤดูกาลที่ 4 ติดต่อกัน โดยในปีนี้กรังด์ปรีซ์ มอเตอร์สปอร์ต ฝ่ายจัดการแข่งขันได้เพิ่มความสดใหม่เข้ามาด้วยการอัปเกรดรถแข่ง Honda City Hatchback One Make Race ให้เป็นระบบเกียร์ธรรมดาเพื่อเพิ่มความมันและเร้าใจให้กับเกมการแข่งขัน และยังมีรถเกียร์อัตโนมัติอยู่ใน race ด้วยเช่นกัน โดยแชมป์ประจำปีจะได้สิทธิ์ไปแข่งขันในประเทศญี่ปุ่นในรายการซูเปอร์ไตเกียวแบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ขณะเดียวกันจากเสียงเรียกร้องของแฟนๆรถยนต์ล้อหน้า รถยนต์ Honda ก็ได้มีการเพิ่มการแข่งขันในรุ่น Honda Club เข้ามาด้วย เพื่อให้สาวกได้สมัครเข้าร่วมดวลความเร็วและสัมผัสประสบการณ์ในสนามแข่งระดับโลกอย่างสนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ที่ผ่านการแข่งขันทั้ง MotoGP และ World Superbike Championship รวมถึง Super GT มาแล้ว นอกจากนี้ยังมีสนามสุดพิเศษอย่าง PT สงขลาสตรีทเซอร์กิตที่มีความสวยงามอย่างมาก นายอโณทัย เอี่ยมลำเนาประธานจัดการแข่งขันกล่าวว่า เรามีความยินดีที่ได้ประกาศว่ากรังด์ปรีซ์ มอเตอร์สปอร์ตจะเดินหน้าสานต่อการแข่งขัน Honda One Make Race ในปี 2024 โดยมีการเพิ่มความเร้าใจให้กับแฟนๆ และนักแข่งทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขัน ด้วยรถแข่ง Honda City Hatchback One Make Race ที่มีการอัปเกรดจากเกียร์อัตโนมัติเข้ามาเป็นเกียร์ธรรมดา โดยหลังการทดสอบและพัฒนาเราได้เห็นว่ารถแข่งมีศักยภาพที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงนี้สร้างความเร็วต่อรอบที่ยอดเยี่ยมมาก ด้วยปัจจัยนี้จะทำให้การขับเคี่ยวในสนามมีความเข้มข้นอย่างสูง อย่างไรก็ดีในการแข่งขัน Honda City Hatchback One Make Race เราจะยังคงมีรถเกียร์อัตโนมัติเช่นเคย และเสริมความมันในรุ่นเกียร์ธรรมดาเข้ามา ซึ่งความพิเศษในปีนี้คือ นักแข่งที่สร้างผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่องจนคว้าแชมป์ประจำปี จะได้สิทธิ์ไปแข่งขันในประเทศญี่ปุ่นแบบฟรีๆในรายการซุปเปอร์ไทเกียว นอกจากนี้นายอโนไทยยังกล่าวถึงการเสริมความมันของการแข่งขัน Honda Club เข้ามาในฤดูกาลนี้ว่ามีเสียงเรียกร้องมาหลายปีแล้วเกี่ยวกับการแข่งขันแบบ club race ของ Honda ซึ่งเราเล็งเห็นว่าประสบการณ์ในสนามแข่งจะทำให้ผู้ขับขี่ที่มีความชื่นชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตได้สัมผัสความเร้าใจและเข้าใจในเกมการแข่งขันมากขึ้น โดยอดีตที่ผ่านมามีนักแข่งแถวหน้าของไทย หลายคนเริ่มต้นจากจุดนี้ ดังนั้นเราจึงเพิ่มเติมการแข่งขัน Honda Club เข้ามาในปฏิทินฤดูกาล 2024 อยากขอเชิญชวนสาวก Honda ที่มีใจรักกีฬาความเร็ว เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความมันครั้งนี้ ทั้งนี้ Honda One Make Race 2024 จะยังคงเสิร์ฟความมันผ่านหน้าจอให้ผู้ชมทั่วโลกติดตามเช่นเคย โดยจะถ่ายทอดสดผ่านทางเพจ Honda One Make Race GP Motorsport และ XO Auto สำหรับศึก Honda One Make Race 2024 จะดวลความเร็วทั้งสิ้น 8 สนาม 4 อีเวนต์ โดยมีตารางแข่งขันดังนี้ อีเวนต์ 1 วันที่ 6-9 มิถุนายน 2024 สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ อีเวนต์ 2 วันที่ 22-23 มิถุนายน 2024 สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ อีเวนต์ 3 วันที่ 29 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2024 สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ อีเวนต์ 4 วันที่ 17-20 ตุลาคม 2024 สนามพีทีสงขลาสตรีทเซอร์กิตจังหวัดสงขลา ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย